สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้แนวทางกันต่อนะคะ แนวทางหุ้นไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ แนวทางหุ้นไทยค่ะ หุ้นไทยช่อง9ค่ะ ไทยเที่ยงนะคะ แล้วก็ไทยบ่ายค่ะ เน้นไทยบ่ายนะคะตัวนี้ สไตล์เราก็10บนเหมือนเดิมค่ะ10บน10ล่างนะคะ ตัวนี้ แต่เราเน้น10บนนะคะ15039ค่ะ15039นะคะ เด่นสุดๆเลย1กับ5ค่ะ สายรูดนะคะ1กับ5นะคะ นี้เราก็ฟัน เราฟันที่5นะคะ จัดเจาะให้นะคะ15 16 19 13ค่ะ นะคะ5นะคะ56นะคะ56กัน57นะคะ กัน57นะคะ แล้วก็36 39ค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม นะคะ3ตัวเราว่าจะให้ตัวนี้นะคะ439 439กับ539ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ สายลากก็ฟันเนี่ยค่ะ5นะคะ สายลูดค่ะ สายลากก็ลากไปเลย51 51กับ61นะคะ นะอาจจะขึ้นไปนะคะ5161ค่ะ ตัวนี้วันที่24นะคะ24เดือนกุมภาพันธ์2564ค่ะ นะคะตัวนี้จัดทำเพื่อแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัย เพื่อแนวทางในการลงทุนเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัย การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย